อ่ะสวัสดีครับพี่น้องช่องพ่ออ้ายผานะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาอัปเดตจังหน่อยนะครับสำหรับแปลงอ้อยคั้นน้ำของผมนะครับ อ่านี่นะครับเริ่มโตหลายแล้วนะครับพี่น้อง ผมปลูกหลุมละนอนะครับ หลุมละนอนะครับ นี่ครับ โตแล้วนะครับ เอาฟางคลุมดินไว้นะครับ แปลงนี้ผมเห็ดแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวก็จะได้ โกยเอาขี้หมูแถวนั้นนะครับมาใส่นะครับ มาถมฟางนะครับมาถมฟางแล้วฟางมาคุมอีกทีนึงนะครับให้เป็นปุ๋ยอยู่นี่นะครับ นี่ครับ บางหลุมก็มีอยู่สองนอนะครับ บางหลุมก็นอนึงนะครับนี่ครับเบิ่งมันเริ่มแตกนะครับพี่น้องขนาดผมปลูกนอเดียวนะครับมันก็สิแตกขึ้นข้างเองอีกนะครับ นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวรอมันโตจักหน่อยนะครับโตจักหน่อยแล้วผมจังซี่อาจ ตัดนะครับ ตัดจำนะครับแล้วมันแตกเงาขึ้นข้างๆนะครับเพื่อเอาไปปลูกด้านข้างผู้อีกนะครับ สิขยายไปด้านข้างนะครับเต็มพื้นที่เลยตรงนี้นะครับ จะเว้นระยะห่างกันอยู่ประมาณหกเดือนนะครับ ประมาณหกเดือนนะครับผมจังซี่ มาตัดแบ่งขยายปลูกอีกนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่จังซี่คือเราจะได้มีอ้อยคั่นขายตลอดปีนะครับ ถ้าเราปลูกพร้อมกันเลยนะเราจะบ่มีอ้อยคั่นตลอดปีนะครับ แต่ตรงนี้มันตายก็สิแซมไม่นะครับเพราะว่าไก่มาเคลียร์ นี่แหละครับพี่น้องให้เบิ่งนำกันนะครับ นี่แหละ เบิ่งขนาดปลูกนอเดียวนะครับพี่น้องมันคือสิเริ่มแตกขึ้นทางข้างนะครับ นี่นี่ขึ้นแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ข้อตาเดียวนะครับ ตาเดียวผมใส่นะครับนี่ นี่นะครับ ขึ้นจากนอในหนึ่งสองนะครับสามสี่นะครับ กับตัวกลางนะครับ นี่ขนาดคอตาเดียวนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยแตกขึ้นอยู่นะครับแตกขึ้นเรื่อยๆสำหรับอ้อยนะครับ เดี๋ยวผมปลูกวันที่เท่าไหร่เนาะผมก็ลืมนะครับผม เขียนไว้อยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อนนะครับว่าผมเริ่มปลูกเมื่อใดนะครับ ตัวนี้คืออ่ามันงอกหลังมูครับเอามาแซมทีหลังนะครับ สำหรับอ้อยนี่นะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวคั้นน้ำเหมือนกันโอ้ย ไม่ได้เอาฝังคุมทางนี้อีก นี่แหละครับพี่น้องการเจริญเติบโตนะครับ ปลูกแบบหลุมละคอตานะครับ หลุมละนอนะครับแล้วมันก็จะแตกขึ้นข้างเอง บ่ต้องใส่หลายนอนะครับ <coughs> อ่ะ นี่แหละถ่ายทอดให้พี่น้องอัปเดตให้ได้ เบิ่งนำกันสั้นๆนะครับผมก็จะได้อ่า เป็นคลิปไปติดตามนะครับว่าช่วงเดือนนี้เดือนนี้การเจริญเติบโตจังใดจังใดนะครับผมก็จะได้เก็บข้อมูลไปในโตนะครับ นี่แหละครับพี่น้องอ้อยคั้นน้ำนะครับ